ใส่ปูอัดลงไป แล้วเราก็จะปิดเตาเลย
ไปทำกับข้าวกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำซุปรวมรวมตู้เย็นนะครับ ให้ลูกชายกินนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เมนูนี้นี่ครับง่ายถึงง่ายมากนะครับ เราทำน้ำซุปนะครับ ใส่คานอไปหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นสาหร่ายสบารุสต้านะครับ แล้วก็จะมีปูอัดมาจากโตเกียวนะครับ ใส่ลูกชิ้นสาหร่ายไปก่อนเลยนะครับนะบอกดิจะใส่อะไรต่อไปอะใส่สาหร่าย
เราจะใส่ไข่ดิ
ใส่สาหร่ายก่อนไหมหรือใส่อะไรก่อน
ใส่ไข่ก่อน
อ่าใส่ไข่นะ
พ่อใส่ไข่ลงไปเลย
เอาไข่ไม่ลง ลงแล้วไข่เป็นเส้นเลยเห็นไหม
ว้าว
เห็นไหมไข่เป็นฟองเป็นเส้นเลย
ว้าวพ่อเทเลย
โอเคไม่ได้ มันไม่เป็นเส้นนะเด็กมันก็ไม่นุ่มมาดิลูกเนี่ยเห็นไหมแล้วเราจะทำให้ลำบากทำไมนะ
เห็นเห็นแล้วเห็นในคลิปแล้ว
เอ อ เราจะทำให้ลำบากทำไมเนาะ
เห็นในคลิปแล้ว เห็นในคลิปแล้วเนี่ย
เราเทไปเลยไหม
เออ
จบเนาะ
จบ
จบไหมเอาใส่อะไรต่อ
แบบบรอกโคลี
โอเค ใส่หมดเลยนะ กดแล้วไม่ต้องกดแล้วกดไปแล้ว ใส่บรอกโคลี่เลยนะ อืม
จุ่ม
เดี๋ยวปูอัดใส่ทีหลัง ใส่สาหร่าย
สลายลงไป
แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอมใส่ลงไป จุ่ม
อืม น่ากินไหม
น่ากินได้พ่อครับหนูอยากเอาไอ้
เอาเลยลูก
มะนาวด้วยอ่ะ
จะใส่มะนาว ใส่ไม่ได้ฮิมันคนละต้มกัน อันนี้มันซุปสาหร่าย เดี๋ยวเราใส่ปูอัดที่หลังเพราะปูอัดมันสุกแล้ว
สุกละ
ใช่ เดี๋ยวมันสุกมาแล้วไง เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะแค่ เดี๋ยวมันจะเละไปเละกินไม่อร่อยไงลูกเห็นไหมล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่อะไรลงไป
ปูอัด
ใส่ปูอัดลงไป แล้วเราก็จะปิดเตาเลย เพราะว่ามันร้อนอยู่แล้ว ใช่ไหม เสร็จแล้วครับ ต้มยำ เอ้ย ต้ม ต้มซุปเนี่ยเนาะ ต้มซุปไข่ปูอัด